เพจ Army Military Force เผยด่วน มีรายงานล่าสุด ชาวจีนลักลอบเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจาน ก่อนเหยียบทุ่นระเบิดที่ทหารเขมรแอบวางไว้ ก่อนรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ด้านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ สิบสอง สั่งบินโดรนขึ้นตรวจการ และขอให้ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา สนับสนุนหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม และเข้าปฏิบัติการให้การช่วยเหลือเร่งด่วน โดยมีเจ้าหน้าที่ตชดสังกัดร้อยชกตชดสี่ได้รายงานให้ผบร้อยชกตชดสี่ทราบว่า ได้ยินเสียงระเบิดดังมาจากป่าละเมาะ ใกล้เคียงกับพื้นที่ที่ยังไม่เก็บกู้ทุ่นระเบิดของนปทหนึ่งบริเวณชายแดนบ้านหนองจาน ด้านผบร้อยชกตชดสี่จึงรายงานด่วนให้ผบชกสิบสองรับทราบ จากนั้นผบชกสิบสองจึงสั่งการให้นำโดรนขึ้นบินตรวจ เพื่อประเมินสถานการณ์ และขออนุมัติจากผบกกรบุรพา ให้หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมที่หนึ่งหรือนปทหนึ่งเข้าปฏิบัติการให้การช่วยเหลือเร่งด่วน โดยมีเจ้าหน้าที่ตชดและทหารสังกัดชกสิบสองทำหน้าที่ระวังป้องกันให้ชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิด เมื่อชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดลาดตระเวนเข้าไปถึงจุดที่ผู้บาดเจ็บนอนอยู่ พบว่าเป็นชาวจีนกำลังพยายามปฐมพยาบาลตนเอง และร้องขอความช่วยเหลือเป็นภาษาอังกฤษ สลับภาษาจีน เริ่มมีอาการหนาวสั่น จึงเร่งให้ความช่วยเหลือปฐมพยาบาลเพิ่มเติม และนำตัวส่งโรงพยาบาลโคกสูง เพื่อให้การรักษาต่อไป ปัจจุบันผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโคกสูง พนักงานสอบสวนสภ.โคกสูง เข้าประสานงานเบื้องต้น และแจ้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสระแก้ว เข้าดำเนินการสอบสวนเรื่องการลักลอบเข้าเมืองต่อไป ฟังแล้วชอบใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ